Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับรสชาติมาฝากกันนะคะ วันนี้รสชาติเป็นภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าอะไรได้บ้างนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเสนอคำศัพท์สองคำนี้ก่อน คือคำว่า flavor flavor และคำว่า taste taste คำว่า flavor นะคะ ก็จะสะกดได้สองแบบ เป็นแบบ American English ก็จะเป็น F L A V O R อ่านว่า flavor และ F L A V O U R อ่านว่า flavor เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการสะกดแบบ British English นะคะ ทีนี้คำว่า flavor ก็จะแปลว่า กลิ่นรสนะคะ ไม่ใช่รสชาติที่เป็นแบบเปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นรส เช่น รสส้ม รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต ประมาณนี้นะคะ เช่น ตัวอย่างประโยค What is your favorite flavor? What is your favorite flavor? รสชาติที่คุณชอบคือรสอะไร My favorite flavor is chocolate. My favorite flavor is chocolate. รสชาติที่ฉันชอบคือรสช็อกโกแลต ทีนี้รสชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรสชาติที่เราสัมผัสได้จากลิ้น เช่น เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม เผ็ด อันนี้เราจะใช้คำว่า taste taste T A S T E taste แปลว่ารสชาตินะคะอ่าวันนี้มีรสชาติมาฝาก สิบ คำค่ะ มาดูกันเลย คำแรก sweet sweet แปลว่า หวาน ตัวอย่างประโยค This cake is too sweet. This cake is too sweet. เค้กนี้มันหวานเกินไป คำที่สอง sour sour แปลว่าเปรี้ยว ตัวอย่างประโยคนะคะ This is so sour. This is so sour. อันนี้มันเปรี้ยวมาก คำที่สาม spicy spicy แปลว่าเผ็ดค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I don't like spicy food. I don't like spicy food. ฉันไม่ชอบอาหารรสเผ็ด คำต่อไปค่ะ hot hot แปลว่าเผ็ดร้อน ตัวอย่างประโยค I love this hot curry. I love this hot curry. ฉันชอบแกงเผ็ดร้อนนี้จังเลย คำต่อไปค่ะ salty salty แปลว่าเค็ม ตัวอย่างประโยคนะคะ Salty food is not good for your health. Salty food is not good for your health. อาหารรสเค็มไม่ดีต่อสุขภาพของคุณ คำต่อไป bland bland แปลว่าจืดค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ This soup is bland. This soup is bland. น้ำซุปนี้มันจืดจังเลย คำต่อไปค่ะ greasy greasy แปลว่ามันหรือเลี่ยนนั่นเอง ตัวอย่างประโยคนะคะ I don't like to eat greasy food. I don't like to eat greasy food. ฉันไม่ชอบทานอาหารมันเลี่ยนเลย คำต่อไป delicious delicious แปลว่าอร่อยค่ะ ตัวอย่างประโยค It's so delicious. It's so delicious. มันอร่อยมากๆเลย คำต่อไปค่ะ bitter bitter แปลว่าขม ตัวอย่างประโยค The coffee is too bitter. The coffee is too bitter. กาแฟนี้มันขมเกินไป คำต่อไปค่ะ flavorful flavorful แปลว่ากลมกล่อม หรือว่าอร่อยก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ I like Thai food because it's flavorful. I like Thai food because it's flavorful. ฉันชอบอาหารไทยเพราะมันมีรสชาติกลมกล่อม และคำสุดท้ายนะคะคำว่า tasty tasty แปลว่า อร่อยค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I like to eat tasty food. I like to eat tasty food. โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับรสชาติไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมเอาไปฝึกใช้กันนะคะ บ๊ายบาย